สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องเล่าที่มาจากใจป่ากระเหรี่ยง เรื่องราวของหญิงสาวผู้ถูกทอดทิ้ง และวิญญาณที่ยังคงวงเวียนในป่า ความรักความเจ็บปวดและความหวัง จะพาเราค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตกับธรรมชาติ พร้อมแล้วไปร่วมสัมผัสตำนานนี้ด้วยกันครับ เรื่องผีกระเหรี่ยงตำนานรักวิญญาณในป่า ตอนที่หนึ่ง กลางป่าทึบในหมู่บ้านกระเหรี่ยง มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณที่ไม่ไปไหน ชาวบ้านเล่าว่าเมื่อค่ำคืนมืดมน เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังขึ้นในความเงียบ บางคนเคยเห็นเธอยืนอยู่ริมลำธาร สวมชุดกระเหรี่ยงโบราณ หน้าตาเศร้าสร้อยเหมือนมีเรื่องราวหนักใจ ใครที่เผลอเดินผ่านบริเวณนั้น มักรู้สึกหนาวสั่นจับใจ เด็กๆในหมู่บ้านกลัวเสียงนั้นมาก แต่ผู้ใหญ่กลับไม่พูดถึงตรงๆ เพราะเกรงจะทำให้คนกลัวเกินไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรื่องราววิญญาณสาวยังคงถูกเล่าขาน บางคนเชื่อว่าเธอกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง และบางคนเชื่อว่าเธอเป็นผู้พิทักษ์ป่า แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสอบถาม โทนก้าวช้าๆตามเสียงร้องไห้ แสงจันทร์ส่องผ่านใบไม้เป็นลวดลาย เขาเห็นเงาร่างหญิงสาวยืนอยู่ ริมลำธารน้ำไหลเอื่อยๆ เธอสวมผ้าคลุมสีดำบาง ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้ผมยาว เสียงร้องไห้เบาลงแต่ยังคงเศร้า โทนพยายามพูดทักทาย แต่หญิงสาวกลับเงียบ ดวงตาของเธอมองตรงมาที่เขา เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ใจของโทนรู้สึกหน่วงหนัก เหมือนมีเรื่องราวที่เธออยากบอก แต่พูดไม่ออก เขาอยากจะช่วยแต่ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร หญิงสาวค่อยๆก้าวเข้าหาน้ำ แล้วล้มตัวลงนั่งกับพื้น น้ำตาของเธอหยดลงบนผิวน้ำ กลายเป็นวงกลมเล็กๆที่ค่อยๆจางหายไป โทนยืนมองด้วยความอึ้ง หัวใจเขารู้สึกเจ็บปวดตามไปด้วย คืนวันนั้นโทนกลับมาถึงบ้าน แต่ใจยังคงคิดถึงหญิงสาวในป่า เขาถามแม่เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณนั้น แม่บอกว่าเป็นเรื่องเก่าแก่ หญิงสาวคนนั้นชื่อเมี่ยง เธอเป็นคนในหมู่บ้านนี้เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เมี่ยงเป็นลูกสาวหัวหน้ากระเหรี่ยง แต่วันหนึ่งเธอหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านเชื่อว่าเธอจมน้ำตายที่ลำธารนี้ และวิญญาณเธอยังคงวงเวียนอยู่ โทนรู้สึกสงสารเมี่ยงมากขึ้น เขาตัดสินใจจะกลับไปที่ลำธารอีกครั้ง หวังว่าจะเข้าใจเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ คืนต่อมาโทนเตรียมไฟฉาย และเดินเข้าสู่ป่าลึก ความเงียบและความมืดทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่เสียงร้องไห้ยังดังอยู่ไกลๆ เขาเดินตามเสียงนั้นไปไม่หยุด โทนพบหญิงสาวอีกครั้งที่ลำธาร แต่คราวนี้เธอไม่ร้องไห้ เมี่ยงยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไป ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด โทนพยายามพูดคุย แต่เธอหันหน้าหนีไม่ตอบ แล้วก็เริ่มพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เล่าเรื่องราวของความรักที่ถูกหักหลัง และความอาฆาตที่ติดอยู่ในใจ เมี่ยงไม่สามารถจากไปไหนได้ เพราะยังไม่ลืมคนที่ทำร้ายเธอ โทนฟังอย่างตั้งใจ ใจของเขารู้สึกหนักแน่นและสงสาร เขาสัญญาว่าจะช่วยเมี่ยงให้ได้ แต่ก่อนที่เขาจะได้ถามอะไรเพิ่ม หญิงสาวก็หายตัวไปในความมืด เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ค่ำคืนหนึ่งชายหนุ่มชื่อโทน เดินทางกลับบ้านหลังจากไปทำงานในเมือง เขาต้องผ่านป่าใกล้หมู่บ้าน เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ดังซ่า แต่ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ไกลๆ เสียงนั้นเจ็บปวดและเรียกให้เขาหยุดเดิน โทนหยุดฟังด้วยความสงสัย หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาด ตอนที่สอง เช้าวันใหม่โทนตื่นแต่เช้า ใจยังเต็มไปด้วยภาพคืนที่ผ่านมา เขาไม่อยากให้เมี่ยงต้องทุกข์ทรมานอีก โทนไปถามยายใหญ่ของหมู่บ้าน ยายใหญ่พูดถึงเรื่องบูชาป่า และความเชื่อโบราณของชาวกะเหรี่ยง ที่มีผีป่าและวิญญาณคอยดูแลป่า เมี่ยงอาจเป็นหนึ่งในนั้น ยายใหญ่แนะนำให้โทนไปขอขมาป่าก่อน และอธิษฐานให้เมี่ยงสงบใจ โทนรู้สึกว่าทางออกนั้นสมเหตุสมผล เขาจึงเตรียมของสำหรับทำพิธีขอขมา และเดินทางไปยังป่าลึก ที่มีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน เสียงนกร้องและลมพัดผ่านใบไม้ เป็นเพื่อนเดินทางของเขาในคืนนั้น โทนจุดธูปและวางของบูชาไว้ เขาก้มลงกราบขอขมาเจ้าป่าเจ้าของ ขอให้เมี่ยงได้รับความสงบสุข และขอให้วิญญาณนั้นไม่ทำร้ายใครอีก บรรยากาศรอบตัวเริ่มเงียบสงัด เสียงลมหยุดพัด โทนรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างสัมผัสหลัง เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร อยู่ๆแสงไฟธูปก็สว่างขึ้นมากกว่าเดิม และมีเงาร่างบางอย่างปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เป็นเมี่ยงที่ยืนอยู่กับเขา ดวงตาเธอเปล่งประกายเหมือนจะบอกอะไร โทนรู้สึกใจเต้นแรง แต่ยังคงนิ่งสงบ เมี่ยงยื่นมือออกมา และพูดเสียงเบาๆว่า ขอบคุณที่ไม่ลืมฉัน โทนถามเมี่ยงว่าทำไมเธอถึงยังไม่ไป เมี่ยงเล่าว่าเธอถูกคนรักทรยศ ถูกทิ้งไว้ให้ตายตามลำพัง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จนไม่สามารถปล่อยวางได้ เธอจึงต้องวงเวียนในป่าแห่งนี้ โทนฟังด้วยความเข้าใจ เขาสัญญาว่าจะช่วยให้เธอได้พบทางไป เมี่ยงบอกว่าเธอไม่ต้องการแก้แค้น แต่ต้องการความสงบและความรักแท้จริง โทนรู้สึกซาบซึ้งในคำพูดนั้น และสัญญาว่าจะพยายามทำให้เธอพบทางนั้น คืนต่อมาโทนตัดสินใจไปหาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพื่อขอความช่วยเหลือในการอนุรักษ์ป่าและสภาพแวดล้อม โทนร่วมมือกับชาวบ้าน ทำความสะอาดป่าและจัดพิธีบูชาครั้งใหญ่ ทุกคนตั้งใจช่วยให้ป่ากลับมาสดชื่น เสียงร้องไห้ของเมี่ยงเริ่มเบาลง บางคืนเสียงนั้นกลายเป็นเสียงเพลงอ่อนหวาน โทนรู้สึกได้ว่าเมี่ยงเริ่มสงบใจ แต่ยังไม่สามารถจากไปได้เต็มที่ เขายังต้องหาวิธีช่วยต่อไป ความมืดในป่ายังคงลึกลับและน่ากลัว แต่ความหวังก็เริ่มส่องแสงเล็กๆขึ้นในใจโทน เรื่องราวของเมี่ยงและป่ายังคงดำเนินต่อไป ตอนที่สาม โทนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนพูดถึงความฝันแปลกๆ บางคืนเห็นเงาคนเดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตามหา โทนรู้สึกว่าบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป เขาจึงตัดสินใจไปหาเพื่อนสนิทชื่อมา มาเป็นคนที่รู้เรื่องเล่าของหมู่บ้านมากที่สุด เขาเล่าว่าเมี่ยงอาจไม่ได้อยู่แค่ในป่า แต่วิญญาณเธออาจแผ่ขยายออกไปในหมู่บ้าน เพราะความเจ็บปวดที่ยังไม่หายไป โทนเริ่มกลัวแต่ก็อยากช่วยเมี่ยงให้มากขึ้น เขาและมาเริ่มวางแผนหาวิธีช่วยเมี่ยงให้สงบใจจริงๆ พวกเขาเดินทางไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีความรู้เรื่องวิญญาณ ผู้เฒ่าบอกว่าต้องมีพิธีกรรมพิเศษ ที่จะช่วยให้เมี่ยงปล่อยวางความเจ็บปวดได้ แต่พิธีนี้ต้องใช้เครื่องมือโบราณที่หาได้ยาก และต้องทำในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น โทนและมาเริ่มตามหาของที่จำเป็น ระหว่างทางพวกเขาพบอุปสรรคหลายอย่าง เสียงลมและเงามืดทำให้หัวใจสั่นกลัว แต่ความตั้งใจช่วยเมี่ยงทำให้พวกเขาผ่านไปได้ พวกเขารวบรวมของครบตามที่ผู้เฒ่ากำหนด และเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมในคืนต่อไป คืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึง ชาวบ้านร่วมมือกันจัดพิธีกรรมกลางป่า โทนและมาเป็นผู้นำพิธี พวกเขาอ่านคาถาและจุดธูปเทียน เสียงร้องเพลงโบราณดังขึ้นทั่วบริเวณ เมี่ยงปรากฏตัวในรูปวิญญาณชัดเจน เธอไม่ร้องไห้แต่ดูสงบลงมาก โทนพูดกับเมี่ยงว่าเขาและชาวบ้านพร้อมช่วย ให้เธอได้ปล่อยวางความเจ็บปวด เมี่ยงค่อยๆยิ้มเบาๆ และดวงตาเธอเริ่มสว่างไสวขึ้น บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนความมืดค่อยๆถูกแทนที่ด้วยแสง พิธีกรรมดำเนินต่อไปจนดึกดื่น เมี่ยงเล่าถึงความทรงจำสุดท้าย ที่เธออยากเก็บไว้ในใจ ความรักที่เธอเคยมี และความเสียใจที่เธอไม่เคยบอกใคร เมื่อพิธีจบลง เมี่ยงกล่าวขอบคุณโทนและทุกคน แล้วค่อยๆจางหายไปในแสงจันทร์ โทนรู้สึกหัวใจเบาลง แต่ก็ยังเศร้าเล็กน้อย ชาวบ้านเริ่มรู้สึกว่าความเงียบสงบกลับมา แต่บางครั้งก็ยังได้ยินเสียงเพลงเบาๆในคืนลมพัด เรื่องราวของเมี่ยงยังคงอยู่ในใจคน ตอนที่สี่ หลังพิธีกรรมผ่านไปหลายวัน โทนเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างยังไม่สมบูรณ์ เสียงเพลงเบาๆยังคงดังในคืนลมพัด และบางครั้งเห็นเงาร่างหญิงสาวเดินวงเวียน โทนจึงกลับไปถามยายใหญ่ ยายใหญ่บอกว่าความเจ็บปวดของเมี่ยงลึกซึ้ง และอาจต้องใช้เวลานานกว่าจะสงบ ยายใหญ่เล่าว่าต้องมีการบูชาต่อเนื่อง และการดูแลป่าอย่างจริงจัง โทนจึงเริ่มรณรงค์ให้ชาวบ้านร่วมมือกันดูแลป่า เพื่อเป็นการช่วยปลอบประโลมวิญญาณเมี่ยง ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันทำความสะอาดป่า ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นใหม่ และเลิกตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมาย โทนและมาเป็นหัวหน้ากลุ่ม คอยดูแลและประสานงานทุกวัน บรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น และมีความหวังในอนาคตที่ดี เสียงเพลงของเมี่ยงยังคงคอยเตือนใจ ให้ทุกคนไม่ลืมความรักและธรรมชาติ คืนหนึ่งโทนได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆอีกครั้ง แต่คราวนี้แตกต่างไปจากก่อน เสียงนั้นไม่เจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น โทนเดินตามเสียงไปจนถึงลำธาร พบเมี่ยงยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เธอบอกว่าเธอพร้อมจะจากไปแล้ว เพราะความรักและความเมตตาของชาวบ้าน ช่วยให้เธอได้ปล่อยวางทุกสิ่ง โทนรู้สึกใจหายแต่ดีใจด้วย เมี่ยงขอบคุณทุกคนและขอให้ป่าคงอยู่ตลอดไป เมี่ยงค่อยๆล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ท่ามกลางแสงดาวและเสียงเพลงเบาๆ โทนมองตามด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความสงบ ชาวบ้านรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในป่า ที่เงียบสงบและสดชื่นกว่าเดิม เรื่องราวของเมี่ยงกลายเป็นตำนาน สอนให้ทุกคนรักและเคารพธรรมชาติ โทนยิ้มและรู้ว่าสิ่งที่ทำไปไม่สูญเปล่า เขาพร้อมดูแลหมู่บ้านและป่าให้นานเท่านาน ตอนที่ห้า หลังจากเมี่ยงจากไป ความสงบกลับคืนสู่หมู่บ้านและป่าไม้ โทนยังคงทำหน้าที่ดูแลป่าอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านร่วมมือกันรักษาธรรมชาติ แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าบางสิ่งยังไม่จบ มีบางคืนที่ลมพัดแรงและเสียงหอนแผ่วเบาดังขึ้น เหมือนมีบางอย่างยังคงคอยดูแลอยู่ในเงามืด โทนจึงเริ่มสำรวจบริเวณป่ารอบๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่และปกป้องหมู่บ้าน เขาเดินผ่านทางเดินเก่าที่เมี่ยงเคยยืนอยู่ เห็นดอกไม้ป่าระยิบระยับในแสงจันทร์ เหมือนเป็นสัญญาณว่าเมี่ยงยังคอยอยู่ข้างๆ แต่โทนก็รู้ว่าการดูแลป่าไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความตั้งใจและความอดทนอย่างมาก ในวันหนึ่งขณะที่โทนเดินสำรวจป่า เขาพบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีรอยแผลลึก เหมือนถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ใบไม้ร่วงหล่นเต็มพื้นอย่างผิดปกติ โทนรู้สึกเหมือนป่ากำลังร้องไห้ เขารีบกลับไปบอกชาวบ้านและกลุ่มอนุรักษ์ ชาวบ้านร่วมมือกันหาวิธีป้องกัน และเริ่มตั้งเวรยามเฝ้าป่าไม่ให้ถูกทำลาย โทนเข้าใจว่าสิ่งที่เมี่ยงต้องการคือความเคารพ และการปกป้องจากคนที่ไม่รักธรรมชาติ เขารู้ว่าหน้าที่ของเขายังไม่หมดลง และจะต้องทำทุกวิถีทางให้ป่าอยู่รอดต่อไป ทั้งชีวิตและจิตวิญญาณของชาวบ้านผูกพันกับป่าแห่งนี้ คืนหนึ่งโทนได้ยินเสียงเพลงดังก้องในป่า แต่เป็นเสียงที่แตกต่างจากครั้งก่อน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่น เขาเดินตามเสียงไปจนถึงลำธารที่เคยพบเมี่ยง พบว่ามีแสงสีทองเรืองรองล้อมรอบต้นไม้ใหญ่ เหมือนพลังชีวิตกำลังฟื้นคืนมา โทนรู้สึกซาบซึ้งและอบอุ่นในหัวใจ เขาเข้าใจว่าเมี่ยงและวิญญาณในป่ากำลังขอบคุณทุกคน และพร้อมจะคอยปกป้องธรรมชาติไปตลอดกาล เสียงเพลงค่อยๆจางหายไปพร้อมกับแสงทองที่เลือนราง แต่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ในใจโทนเสมอ โทนกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมความหวังใหม่ เขาเล่าเรื่องที่ได้พบให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างปลื้มปิติและรู้สึกขอบคุณธรรมชาติ พวกเขาสัญญาจะรักษาป่าและสานต่อความรักนี้ โทนและกลุ่มอนุรักษ์จัดตั้งโครงการสอนเยาวชน ให้รู้จักคุณค่าของป่าและวิถีชีวิตของกระเหรี่ยง พวกเขาทำกิจกรรมปลูกต้นไม้และล้างทำความสะอาดพื้นที่ ชาวบ้านเชื่อว่าความรักและความเคารพนี้ จะช่วยปกป้องป่าและวิญญาณที่อาศัยอยู่ เรื่องราวของเมี่ยงกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ สอนให้ทุกคนรักและปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ตอนที่หก เวลาผ่านไปหลายเดือน หมู่บ้านและป่ากระเหรี่ยงดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เด็กๆวิ่งเล่นในทุ่งหญ้า ชาวบ้านมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่โทนยังคงระวังและไม่ประมาท เขารู้ว่าวิญญาณเมี่ยงอาจยังคอยเฝ้าดู ในคืนที่ลมพัดแรงเขามักจะออกไปเดินในป่า เพื่อตรวจสอบความสงบและความปลอดภัย คืนหนึ่งโทนได้พบกับเงาเลือนรางที่ริมลำธาร เหมือนเป็นสัญญาณเตือนใจจากเมี่ยง โทนยืนเงียบฟังเสียงลมหายใจของป่า รู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและวิญญาณ เขาสัญญาว่าจะไม่ยอมให้ป่าถูกทำลายอีก วันต่อมาโทนจัดประชุมกับชาวบ้าน พวกเขาวางแผนจัดตั้งพื้นที่ป่าศักดิ์สิทธิ์ ห้ามใครทำลายหรือบุกรุกเด็ดขาด ชาวบ้านทุกคนเห็นด้วยและให้คำมั่นว่าจะดูแลร่วมกัน โทนยังติดต่อหน่วยงานรัฐ เพื่อขอรับการสนับสนุน ทำงานร่วมกับกลุ่มอนุรักษ์และนักวิชาการ เพื่อพัฒนาวิธีอนุรักษ์ป่าอย่างยั่งยืน ในเวลาเดียวกันชาวบ้านก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมและพิธีกรรมดั้งเดิม เป็นการผสมผสานระหว่างวิถีเก่าและความรู้ใหม่ ทุกคนเชื่อว่าการร่วมมือกันนี้ จะช่วยให้ป่าและวิญญาณเมี่ยงคงอยู่ตลอดไป คืนหนึ่งระหว่างการเฝ้าป่า โทนได้ยินเสียงเพลงกระเหรี่ยงเบาๆ เหมือนเสียงเมี่ยงร้องเพลงกล่อมให้ชาวบ้านสงบใจ เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ รู้สึกเหมือนเมี่ยงส่งพลังใจมาให้ โทนรู้สึกอบอุ่นและมีกำลังใจมากขึ้น เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ทำไปไม่ใช่แค่เพื่อหมู่บ้าน แต่เพื่อรักษาจิตวิญญาณและวัฒนธรรมของชาวกะเหรี่ยง โทนตั้งใจจะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นหลังรู้ เพื่อให้ความรักและการดูแลป่าดำรงอยู่ต่อไป เรื่องราวของเมี่ยงกลายเป็นตำนาน ที่ถูกเล่าขานและจารึกในใจชาวบ้าน ทุกปีในคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านจะจัดพิธีรำลึกถึงเมี่ยง และขอบคุณป่าที่ให้ชีวิตและความสงบสุข โทนยืนมองแสงเทียนพร้อมความรู้สึกสงบ เขารู้ว่าการเดินทางนี้ยังไม่จบ แต่ทุกก้าวที่ผ่านมาทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น เขาสัญญาจะรักษาและปกป้องสิ่งที่สำคัญนี้ตลอดไป ป่ากระเหรี่ยงและวิญญาณเมี่ยงจะอยู่ในหัวใจทุกคนเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องเล่าผีกระเหรี่ยงในวันนี้ ตำนานนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าของความรักและธรรมชาติ ขอให้ทุกคนรักษาและเคารพสิ่งแวดล้อมรอบตัว ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในเรื่องราวหลอนครั้งหน้า สวัสดีครับ